สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ยายตุ๋ยก็มาสวนอีกแล้ว เข้าสวนเหมือนเดิมค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ วันนี้อากาศดี ก็เลยจะมาเก็บหญ้าให้ต้นราสเบอร์รี่ค่ะ ก็เลยเอาผักสะระแหน่มาให้ดูอีกพี่น้องเอ้ย ใครอยากจะกินขนมจีนกับสะระแหน่ ยกมือขึ้น มันเยอะอีหลีอีหลอ เยอะหลายเด้อพี่น้อง นั่นนะ มีแต่ยอดใหญ่ๆ อวบๆ อวบๆ ยายตุ๋ยให้ลูกสาวสั่งตะข่าย สั่งตะข่ายให้ บอกว่าจะเอามาไอ้เนี่ยมาคลุมต้นสตรอเบอรี่พี่น้องจ๋า สั่งตะข่ายไปเขาบอกว่าประมาณ 2 อาทิตย์ ก็เลยบอกเออพอดีแหละ 2 อาทิตย์สตรอเบอรี่ก็คงจะเป็นลูก ก็คงจะสุก นกก็คงจะกินก่อน <laughs> ก็คงไม่ได้กินอีกแหละ สั่งตะข่ายจากชีนพะนะ เพิ่นว่านะ โอ้ย ยายตุ๋ยก็เอาไอ้นี่มาให้ดูพี่น้อง สะระแหน่ สะระแหน่ เห็นไหม งามแท้พี่น้อง งามคักงามเหลือ อันนี้ยายตุ๋ยก็เอาตะข่าย เอาลวดนะคะ ตะข่ายลวด มาล้อมเป็นฐานให้มันนะคะ และยายตุ๋ยก็จะเอาเป็นตะข่าย ตะข่ายเนี่ย ตะข่ายแบบนี้นะคะ เนี่ย เอามาคลุมข้างบน นกจะได้เข้ากินไม่ได้เนาะ แต่ก็ปรากฏว่าสั่งตะข่ายเห็นลูกสาวบอกว่าอีกประมาณเกือบ 2 อาทิตย์ โอ้ย 2 อาทิตย์ก็คงไม่ได้กินหรอก เพราะว่านี่ สตรอเบอรี่ เดี๋ยวจะเอาลูกมันให้ดูพี่น้องจ๋า นี่มันเริ่มเป็นลูกเล็กแล้วดูสิ นี่ เริ่มเป็นลูกเล็ก ไม่นานนะคะ เพราะว่าแป๊บเดียวมันก็สุกเนาะ อยู่ในกรีนเฮาส์สุกไปแล้วนะคะ สตรอเบอรี่ที่อยู่ในกรีนเฮาส์ อันนี้พี่น้องดูไอ้นี่ นี่ อันนี้ก็คือต้นไชฟ์นะคะ ต้นไชฟ์ ดอกเขาสีม่วงสวย ดอกสีม่วง แล้วไอ้อยู่ด้านในก็มีนะคะ ไอ้พวก อันนี้ก็คือ garlic chive ก็คือผักแป้นนะคะ ผักแป้นกุยช่ายนะคะ ผักกุยช่าย เอ๊ะ วันนี้ว่าจะทำกุยช่ายดี เอ้ย ไม่ใช่สิ วันนี้ว่าจะทำผัดไทย มีกุ้ง ซื้อกุ้งตัวใหญ่มา จะทำผัดไทย ทำผัดไทยให้ลูกสาว แต่ยายตุ๋ยก็จะเก็บสะระแหน่ สะระแหน่ยายตุ๋ยก็อยู่ด้านในก็มีนะคะ อยู่ข้างในก็มีนี่ เต็มไปหมดเลย สตรอเบอรี่ที่อยู่ใน greenhouse นะคะ ก็ลูกมันก็เริ่มโตแล้วนะคะ นี่ สีแดงแล้วก็มีนะคะ คือพวกที่อยู่ในเรือนกระจกใน greenhouse คือมันจะอุ่นนะคะ มันจะอุ่นแล้วมันก็โตเร็ว โอ้ ไอ้นี่ ไม่ได้มาดูวันเดียวพี่น้องดู ไอ้ลูกเธเบอรี่ นี่ลูกหม่อนเนี่ย พี่น้องดู แป๊บเดียวดูสิ ลูกโตเร็วเร็วเนี่ย อันนี้มันอยู่ในเรือนกระจกนะคะ อยู่ในเรือนกระจกมันก็โตเร็วอย่างที่ยายตุ๋ยบอกนะ นี่อีกประมาณไม่กี่วันนะคะ เนี่ย ก็ได้เก็บ มีเยอะเลยนะคะ รอบเลยค่ะ รอบในเรือนกระจกยายตุ๋ยเนี่ย มีเยอะมาก เยอะจริงๆ แล้วก็ดกด้วยนะคะ ปีนี้ดกดก ดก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  นี่ดู เดี๋ยววันนี้ยายตุ๋ยจะไปเก็บหญ้าให้ราสเบอร์รี่ แต่ก็ไม่ได้เอาถุงมือมาอีกแหละ ว่าจะเก็บหญ้า โอ้ ไปดึงหญ้า ไปดึงเฉยๆพี่น้อง โอ้ย ไอ้นี่ ราสเบอร์รี่มันก็มาเกิดอยู่ทั่วพี่น้อง เอ้ย ไม่ใช่สิ อันนี้สตรอเบอรี่มันก็มาอยู่ทั่วเลยนะคะ เนี่ย อยู่ข้างนอกอย่างนี้ ถ้าไม่มีอะไรคลุมก็ไม่ได้กินหรอกพี่น้องจ๋า นกมันตาดี มันตาดีกว่าเราอีก มันมากินหมดแหละ ไม่เหลือหรอก พี่น้องจำได้ไหมวันก่อนที่ยายตุ๋ยมาทำไอ้เนี่ย มาทำค้างให้ราสเบอร์รี่ เอาเชือก เอาลวดเนี่ยมาขึงเนี่ย เห็นไหม นี่เส้นลวดนะคะ เนี่ย เส้นลวดมาขึง แล้วทีนี้ยายตุ๋ยก็เอากิ่งของมันน่ะโน้มลงไปใส่กันเอาไว้นะคะ ให้มันเป็นอุโมงค์แบบนี้นะคะ ให้มันเป็นอุโมงค์ มองเห็นไหม วันก่อนยังไม่มีใบนะคะ ใบมันยังไม่เยอะ แต่วันนี้นะคะ ดู มันเป็นร่มหมดแล้วนะคะ ตอนนี้คือยายตุ๋ยเวลามาเก็บราสเบอร์รี่ ยายตุ๋ยไม่กลัวแดดนะคะ เพราะว่าใบของมันเนี่ย คลุมกันหนาเลยนะคะ นี่ คลุมกัน ใบของมันก็จะคลุมกันไปอย่างนี้นะคะ ยายตุ๋ยว่าจะมาดึงหญ้าให้มันเนี่ย ไม่ได้เอาถุงมือมา หญ้ามันยาวพี่น้องจ๋า ดึงออกเพราะว่าถ้าไม่ดึงหญ้าพวกเนี้ย มันมีดอก แล้วปีต่อไปมันก็จะขึ้นมาเยอะเลยนะคะ เนี่ยดูหญ้า นี่ยายตุ๋ยมาดึงออกไปบ้างแล้วเมื่อเช้า เมื่อเช้านี้เดินออกมารดน้ำผัก ก็เลยดึงหญ้าออกไปนิดนึง ไอ้ตรงนี้ไม่มีอะไรนะคะ ตรงนี้ยายตุ๋ยตัดออกไปหมดเลย เอาไว้เป็นทางเดินก็เหลือแต่พวกเศษหญ้าเศษอะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องมาเก็บออก เก็บออกเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้นะคะ เนี่ย เก็บไปทำเป็นปุ๋ยหมัก แล้วก็ไอเนี่ยที่เป็นเถา เป็นเถาแบบนี้นะคะ ก็คือไอ้ต้นองุ่นยายตุ๋ยเนี่ย เถาองุ่น องุ่นปีที่แล้วยายตุ๋ยไม่ได้กินสักลูกเลย เพราะว่ายายตุ๋ยกลับบ้านช่วงเดือนกันยาเดือนตุลาเนี่ย ก็คือช่วงองุ่นเริ่มสุกพอดียายตุ๋ยก็ไม่ได้กินกลับมานี่ก็เหลือแต่ขั้วเพราะว่านกจัดการหมดเลยนะคะ แต่เอ๊ะอันนี้มันมาขึ้นเองนะพี่น้องเนี่ย มันน่าจะเป็นต้นพลัมหรือเปล่า มันมาขึ้นเอง นกเวลามันกินแล้วมันก็มาขี้ใส่อ่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยต้นพลัมแน่ๆเลย พลัมอาจจะเป็นพลัมวิกตอเรียพลัมมีสองต้นนะคะ อันนี้ต้นใหญ่ อันนี้ใบมันจะใหญ่นะคะ อันนี้ใบใหญ่เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งเนี่ย อันนี้มันจะใบมันจะเล็ก หรือว่าอันนี้จะเป็นพลัมเล็ก ต้นพลัมใบมันเล็กกว่ากันเยอะเลยอ่ะพี่น้องนี่ มันมาขึ้นเอง อยู่ในสวนป่าองุ่นเอยอยู่ในสวนป่าราสเบอร์รี่ยายตุ๋ยนี่เลย เนี่ย เอาไว้ให้มันโต จะดูว่ามันคือต้นอะไร ถ้ามันไม่ดียายตุ๋ยก็จะตัดทิ้งนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้รกสวนเนาะเพราะว่าต้นพลัมยายตุ๋ยนี่มีหลายต้นแล้วพี่น้องแต่ไม่เคยได้กิน เพราะว่ามันพอถึงเวลามันสุกอ่ะ มันก็เป็นหนอน ดึงอย่างนี้แหละ ไม่ได้เอาถุงมือมา เนี่ย ดึงหญ้าออก เพราะว่ามันยาวพี่น้อง เมื่อวานไปหาพ่อใหญ่ อาการของพ่อใหญ่เมื่อวานเหมือนแกไม่ค่อยอยากจะพูด ไม่พูดเมื่อวานไม่ค่อยพูด กินข้าวไปหน่อยนึงยายตุ๋ยก็ไปป้อนแก วันนี้ไม่ไปนะคะ วันนี้ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุด ไม่ค่อยมีรถนะพี่น้องจ๊ะมีแต่ว่ามันห่างๆรอรถนานมากก็เลยยายตุ๋ยก็เลยบอกแกว่า วันนี้ฉันไม่มานะ เอาไว้วันอังคารแล้วกัน วันอังคารก็อาจจะได้ไปเจอหมอด้วย เพราะว่าหมอเขาก็หยุดนะ หยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์วันหยุด ก็จะไปดูว่าหมอเขาจะลงความเห็นว่ายังไง จะทำอะไรยังไงให้แก แต่ที่แน่ๆก็คือแกปอดแกติดเชื้อนั่นแหละพี่น้อง ปอดติดเชื้อแล้วก็เขาก็ให้ยาฆ่าเชื้ออยู่ตอนนี้ อาหารของแกนี่จะเป็นอาหารที่แบบบดหมดเลยนะคะ บดแบบละเอียดเป็นวุ้นเลย เพราะว่าแกกลืนยาก แกไม่กลืนข้าวนั่นแหละ ตอนที่ยายตุ๋ยให้ไปโรงพยาบาลนะก็คือ แกไม่กลืน กลืนข้าวไม่ได้ กลืนน้ำก็ไม่ได้นะพี่น้อง กลืนน้ำก็ไหลออกไปหมด หมอเขาบอกว่ามันติดเชื้อ อุ๊ย นี่มันตัวอะไรอ่ะ นี่ ตัวอะไรเนาะนี่ น่ากลัวจัง เหมือนแมงกะชอนบ้านเราเลย สีดำ ถ้าได้อยู่ในโรงพยาบาลก็จะดี ให้อยู่ในโรงพยาบาลสักพักหนึ่ง ให้แกรักษาตัว วันนั้นน่ะ ที่หมอเขาโทรมาพี่น้องเอ้ย ยายตุ๋ย คืออาจจะเป็นเพราะว่าหมอเขาไม่เคยเห็นว่าพ่อใหญ่อาการของแกเป็นแบบไหนอะเนาะ เพราะว่าหมอเขาโทรมาหายายตุ๋ยก็คือพูดเหมือนกับว่าให้ยายตุ๋ยเนี่ยทำใจอะพี่น้องจ๋า พูดเหมือนว่าเขาไม่สามารถที่จะกลืนอาหารเองได้ ถ้าเกิดจะให้อาหารทางสายยางเนี่ยก็จะลำบาก เพราะว่าอาจจะไปติดเชื้อที่ปอดได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าผ่าตัดก็ไม่ไหว เพราะว่าร่างกายเขาอ่อนแอ ก็คือเขาก็เลยพูดในทำนองที่ว่า ก็ต้องทำใจนะ คือไปวันไหนก็วันนั้น เขาพูดอย่างนี้เนาะ โอ้ ยายตุ๋ยก็ คือมันทำใจลำบากพี่น้องจ๋า มันทำใจลำบากมากเลย แต่ยายตุ๋ยคิดว่าพ่อใหญ่ยังไม่ใช่เวลาของแก ยังไม่ใช่ เพราะว่ายายตุ๋ยรู้ดีว่าพ่อใหญ่เป็นอย่างนี้มานานแล้ว แต่ที่แกเป็นเพราะว่ามันติดเชื้อ พี่น้องจ๋า ยายตุ๋ยรู้แหละว่ามันติดเชื้อ เพราะว่าปอดแกน่ะ มันมีอาการแบบนี้บ่อยพี่น้องจ๋า เพราะว่าแกเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เลือดคลั่ง เลือดมันจะคลั่งที่ปอดแกตลอดเวลา นี่แหละ นั่นแหละ หมอเขาก็เลยบอกว่าเขาจะแพลนตัดสินใจก่อน ว่าเขาจะเอายังไง เขาก็ยังไม่ได้บอกยายตุ๋ย เพราะว่ามันยังเป็นวันหยุด เดี๋ยวรอวันอังคาร รอพรุ่งนี้ หมอเขาอาจจะโทรมาบอก แต่ยายตุ๋ยก็อาจจะไปพรุ่งนี้ ไปหาแก ก่อนที่ยายตุ๋ยจะจบคลิปจะพาไปดูไอ้นี่พี่น้อง ยายตุ๋ยห่อเอาไว้เนี่ย ดกดกพี่น้อง เห็นไหม มองเห็นไหม ลูกเรดเคอเรนต์นะคะ ยายตุ๋ยมาห่อเอาไว้ก่อนที่นกมันจะมากินดอกมันน่ะ นี่ลูกมันกำลังเขียวอยู่นะคะ ตอนนี้ลูกยังไม่แดง เดี๋ยวถ้าลูกมันแดงจะเอามาให้ดูนะคะ คิดว่านกมันคงจะเข้าไม่ได้นะ เพราะยายตุ๋ยเอาตะข่ายมาคลุมเอาไว้อย่างนี้ น่าจะเข้าไม่ได้ นี่ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ